นี่นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะประเทศไทยระบบเช็คอันนี้ระระบบอะไร สะเทือนน้ำสะเทือนบก
<laughs> นี่ขยำเลยค่ะ ขยำขยำขยำเหมือนขยำเคย
อืม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ปู่สุคนค่ะ
ได้แล้วล่ะ
มาพอกันอีกแล้วกับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel นะคะมื้อนี้มากินข้าวปลาค่ะ ให้ธรรมชาติมันบำบัดนะคะ ได้ยินเสียงน้ำเสียงนกหนูปูปีกนะพี่น้องจ้าวันนี้มีอะไรนะคะ เอามาดูสาวๆดูซิมันคือมีอะไรตำบักหุ่งใช่ไหมไข่เจียว
อันนี้อะไรผัดกะเพรา
ผัดกะเพราไก่
ผัดกะเพราไก่อันนี้ผัดกะเพราไอ้อะไรนะไอ้
อืม กลืนไก่ตับไก่
กินไก่
แต่แข็งมาก
ไม่เป็นไรค่ะกิน
ปลาชุบแป้งทอด
จ้า
ค่ะ แล้วก็อะไรอีกนะคะอันนี้ไข่ทอดไข่เจียวอันเดียวกันนะคะ
อันนี้ไข่ทอดค่ะ อืมถูกใจใครบางคน
น่ากิน
อืมอันนั้นก็เหมือนกัน
อันนี้ อันนี้เหมือนกันเอาไว้ก่อนอันนี้ก็ข้าวค่ะพี่ไก่ข้าว
แล้วก็มีอะไรเอ่ยอยู่ในถุง
ไม่มีอะไรละ
อยู่ในถุง
อันนี้มะละกอ
ขยำเลยค่ะ
ใช่ไหม
ลองใส่ทีละครึ่งก่อนนะคะ โคเลก่อนนะคะ
เอาถุง
โคเลก่อน
คุเรคุเรคุเรเอาถุงมือไหมคะ
โคเลดุตูดด้วยนะคะผ้าปากเด้อมันยังค่อยสีบออันเปื้อนเวลาเขาตัวมัดอีกถ้ามันใส่บ่เบิด มันจะบ่ได้เออนั่นล่ะ
โอเค
เอามา
อืม คุเรคุเรค่ะ
ตำส้มตำขยำในถุง ลองดูสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะ มันมีเส้นอีกนะในถุงสีฟ้าน่ะ
ใช่
เอาถุงมือไหมคะ มีถุงมือค่ะ ไม่ต้องหรอคะ
เขาขยำแบบนั้นค่ะบ่พอนบ่
อู้แต่บ่พอดอก อืม
ไม่พอก็ใส่อีกไปจ้ะ
แต่หมดนี่แหละ
ใส่ไปเลยค่ะหมดเลยอึ๊บ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึ๊บอ่า ส่วนใบกระเทียมนะคะ คืออยากจะเอามากินกับส้มตำก็เอาที่สบายใจเลยนะคะ
นี่ค่ะข้างๆนี่แหละค่ะ
คุเรคุเรค่ะ
โคเลอุ้ยตาย คนใต้พูดโคเล
คุเรคุเร
เด้อพี่น้องมันเป็นแต่แซ่บแท้
คือเป็นตะแสบแล้วเบิ้ง
ลุยลุย
แล้วเบิ้งแล้วเบิ้งพี่น้อง เอ้
บักกอกเป็นบักกอก
ยแสบลืมผัวนัวลืมสู่จ้า เสียงน้ำเอาสัมพังเพิ่นโคเล่แล้ว พี่น้องจ้า
อันนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะประเทศไทยระบบเช็คอันนี้ระระบบอะไร สะเทือนน้ำสะเทือนบก
<laughs> นี่ขยำเลยค่ะ ขยำขยำขยำเหมือนขยำเคย
อืม อืมได้แล้วล่ะแสบบ่แสบก็แสบเอา
<laughs> ชิมดูนะว่าอร่อยไหมเอาเอาเอาให้พี่ไก่ชิมช้อนส้อมน่ะ
อ่าแมน
ช้อนส้อมยาวๆน่ะเออ
จกจกมือได้ไหม
จกเลยจ้ะ
จกมือไม่ได้นะ
มันมันเปื้อนเด
ไม่เปื้อน
โอเค ไหนลองชิมนะ คุเรคุเรเลยนะ
อืมเอาคนเลยแล้วเอาชิม
อืม
ถ้าทางจะเผ็ดอ่ะ ไหนเป็นยังไงดูหน้าตาสิ
แซ่บลืมผัว
นัวลืมซื้อ
แซ่บเว้ย อืมลืมผัวลืมโย
อืม
อื
เกนเอาไว้นะ
อืมอืม
มแซ่บใช่ไหมไม่ต้องเติมอะไรใช่ไหม
แซ่บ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 นัวนัวแล้วนัวแล้วเผ็ด
ใช่ไหมโอเค
โอเคจ้า
อืม
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างๆนะว่ามันสวยขนาดไหน
เทใช่ไหมนะเราเทนี่นะ
อืม
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยคักเด้อพี่น้องบรรยากาศนี่ คักขนาดพุ่นน่ะมื้อนี้แดดดีมากมื้อนี้เพราะว่ามาอาทิตย์ที่แล้วนี่ ไม่มีแดด อาทิตย์นี้มีแดดจ้า
เหมือนกันจ้ะ
เหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ
ตรงนี้ก่อนตอนนี้ คืออะไร
อันนี้คือขนม เอาไหมล่ะอันนี้
อยู่ไหนวะ
ไม่จะมาหันเอาส่วนไข่หัน
นี่ไง ได้ละ ช้อนตาหัวไม่ลาย ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเขานะเนี่ย
ไม่ใช่ ช้อนแถม
วะ
ไม่แถมนะคะ ซื้อมาค่ะอันใหญ่
ไม่ใช่ค่ะช้อนนี้ของดิฉันเนี่ยค่ะช้อนแถม
อันนั้นมันบาดปาก อันนี้ก็ อันนี้ก็ แข็งอันนั้นนะเราต้มก่อน ถ้าเราผัดเลยก็กลัวมันเหม็น
อืม
เอาอร่อยค่ะ มาแซ่บลืมผัวนัวลืมสูบพี่น้อง มาเด้อมากินข้าว มามา หวานมาก อู้ข้าวจนเย็นน่ะ คิดดู
อืม
ตอนนี้ไม่สนแล้วเย็นไม่เย็นนะกินแล้ว
อืม
อร่อยแซ่บนัว
แซ่บนัวครัวนางกิฟนะคะ
เด้อใบกระเทียมอยากกินกระเด็ดเอาข้างๆมันเลยอะยามันค่ะอืม
อืม นะ อืม
แบบเผลอ
ใบเทียมพี่น้อง
อืม
เอามากินกับตำบักหุ่ง
อืม
แซ่บ เดี๋ยวจะกินซุเบิง
อืม
อาหารตอนกี่โมง
เข้าไป
บ่ายโมงห้าสิบสามนาที
อืม นัว
นะ
นัวใช่ไหม
อร่อย อืมอร่อย
ข้าวคำตาสวดพี่น้อง นี่ใบกระเทียม เก็บสดๆเลยค่ะ ไม่ต้องล้าง
ธรรมชาติฝนตกล้างละ
อืม อืม อร่อย
อืม
นี่ปลาทอดจ้า
ปลาปลาทอดปลาทอด
สุกไหม
ทุบทุบถูกสิคะ พูดแล้วคนทำเสียหายเลยอ่ะไม่แน่ใจเลยอ่ะ
พี่ไก่ทอดปลายังไงบอกไงรู้ไหม
ตายแล้วต้องบอกด้วยเหรอ
ไม่ใช่มันไม่สุก
มันสุก ไอปลาปลาเลยนะ ถ้าเป็นบ้านเราเหมือนปลาตาเดียวบ้านนี้อะ
อืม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 
อืมอืม
เนื้อมันจะเป็นปลาเนื้อบางอ่ะ
อืม
เออ สุกๆแต่ว่าน้องเข้าใจนะ
สุกอร่อย
อุ้ยขอโทษนะ
อืม
ยังไม่ได้เข้าปากนะแต่ข้าวมันร่วง
อืม
<coughs> เอาขอโทษค่ะ กินกินเร็วไปหน่อยสำลักค่ะ
อืม เด็ดกิน
อืม ลองดูพี่ไก่กินสดๆกับใบกระเทียมอร่อยนะ
อืม
อืม
อืมไม่อ่ะ อืม
นางกลัวไม่สะอาด เบื่อคนทำงานที่กลัว
อืม ยังไม่ได้ล้างไง
สาดเหมือนเดิม เว้ย
ไอ้ล้างมือน้ำตรงนั้นมันก็ <laughs> ไม่รู้
เออ
<laughs> เป็นฟอง
มันไหลมาจากไหน
ไม่โอโนไม่อะค่ะ
โอ้โน เป็นฟองเลย
ใครเอานี้แต่ว่าที่กินกับปากแล้วเนี่ย
ไม่เอามีอยู่
มีอยู่ มีน้ำไอ้นี่ด้วยนะน้ำโซดาด้วย
อืม อืม
เดี๋ยวกิน
อืม
ที่จริงอยากกินน้ำเปล่ามากกว่า ขอบใจจ้ะ
อันนี้ก็ซองมีน้ำนะมันอย่างนั้น อืม
สุดท้ายยกกระทะ
อืม
สุดท้ายเทลงแล้วนางมันกระทะ ข้าวกินให้หมดนะอยู่ตั้งสองอันสองสามกระป๋อง
อร่อย
อืม อ่ะเป็นยังไงไม่คนอยากกินน้ำเสีย
หิวบอกเหรอ
เออน้องคะช่วย
อืม
กินกะเพราพี่ด้วยนะพี่ทำมาไม่เผ็ดอ่ะเพราะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เพราะพี่คิดว่าน้องๆกินไม่เผ็ดไง
อืม
กินได้
อืม
นางบอกด้วยนะว่าไก่ไม้นี่คือไก่แพงมากไก่สีข้าวโพดเอากินให้นางหน่อย
อือหือ ค่ะ
อืม เห็นไหมสีมันออกเหลือง
อืม
พี่ไก่เนาะ
อร่อย
นั่งได้มุมดีมากเลยแดดไม่
อืม
ไม่ใช่
ร้อน
ไม่มีแดด
ดูเต็มเต็ม
พี่นั่ง พี่นะพี่ไม่ชอบแดดไง
หมายถึงว่าดีอะ
เอาดีๆนะแดดนะ
แดดนี่ก็เลือกคน
พูดดีๆนะแดด
อืม
แดดก็เลือกคนแดด
ปล่อยเธอห้าสิบแล้วสงสาร
อืม ร่อยแรงใช่ไหม
ก็อย่างงู
ร่อยอย่างฮู
อร่อยอ่ะอื้มอร่อยอ่ะ
กินเสร็จแล้วก็จะไปนอนสักพักนอนเสร็จแล้วก็ทำงานต่อ
อื ม
ปลาตรงไหนวะ ตรงไหนหรอ
ร่อยอย่างฮู้ร่อยอย่างฮู้
อืม ดีดีมาก
อร่อยนี่พริกหยวกด้วยแต่กินแล้วเลอแบบ
มา
มากเลยนะ บ้านเราเขาเรียกอะไรผิดลมใช่ไหม
มาแล้วก็แบบ
จริงเหรอไม่เห็นเป็นเลย
อืม
เป็น
เป็นนะเลอทั้งวัน
แสดงว่ากระเพาะเธอไม่ค่อยดีดิ
ได้หมดละ ไม่ถูกไหมอ่ะ
อืม
พริกยงพริกหยวกพวกนี้
อืม
ถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่มันจะเลอบ่อย
อืม เค็มไหม
ไม่นะ หิวหรือเปล่าวะ
ไม่ตอนที่ว่าผัดเสร็จใหม่ๆตอนชิมอ่ะมันเค็มนิดนึงไง
อือหือ
ก็นิดนึงแหละแต่กินได้ไม่ได้ถึงกับเค็มกินไม่ได้
โอเคแค่นั้น
อืม
เพราะพี่จำได้ว่าเค็มไอ้ไอ้กิ๊บไม่กินเค็มไงแล้วก็
แก้ว
อืมอืมอืมสีสีเหลืองของอะไรสีชมพู
โอเค
อืม
แก้วก็เลือกคนละสีนะคะคนแก่จะได้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินคนที่แบบว่าดู
อืม
ใบ
หน้าตาดูดีที่สุดจะได้เหลืองออกเขียว
อืม
อืม
แต่คนที่น่ารักแหละตะมุตะมิเขาจะได้สีชมพู
อืม
เด็กไงเด็กไงเด็กสุดไงน้องก็จะได้มุ้งมิ้งไง
วัยรุ่น อืม อืม
อืม โค้กก็มีนะคะไออยู่ในเนี้ยเมื่อวานนี้อยู่ตั้งครึ่งขวดนะพี่ไก่
อืมน่าลืม ว่าซื้อโหล
เอาไม่เอาไม่ไม่
แต่ไม่ซีโร่นะคะแต่ที่ซีโร่ก็คือน้ำนี่แหละ
อืม
ขอกินน้ำก่อนข้าวติดคอข้าวมันเย็น มาพี่น้องบ่เบาหลายใหญ่ห้าง
เอาไหมน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกปลาย่างนี่พี่แก
มันหลายเนาะ
อืมเยอะ
ของพ่อใหญ่วิเชียรใช่ไหม
ก็
วิรัต
ซื้ออย่างเงี้ยแล้วกลับไทยอ่ะ
อืม
ซื้อเซเว่น
จริงเหรอ
ใช่
อืมมันง่ายไงเวลา
ซื้อมาฝากเพื่อนมั่งตะ
เจ้าแม่ซื้อมาฝาก
ปลาย่างไอ้เขาเรียกอะไร
เจ้าอะไรเอ้ยมันมีอะไรมั่งวะ
อุ้ยมันหมดอายุแล้วนี่
ใส่ตู้เย็นไว้ตลอดเลย
ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืมเพราะว่าไม่ได้อันนั้นใส่ตู้เย็นไว้นะ
เดี๋ยวก่อน
ของพ่อใหญ่วิรัตไม่ได้ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียนะคะแต่ว่าของนางอร่อยหรือไม่อร่อยเรามาลองชิมดูกัน
ซื้อมาปีที่แล้ว อืม เพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้ตลอดเล็กซื้อไอ้ซื้อมาไง ซื้อมาแล้วก็คือใส่ตู้เย็นไว้เลย
ไม่มีเวลาทำกับข้าวก็
อืม
เงี้ยง่ายสุดไงคลุกข้าวทอดไข่
อืม
ของเกฟก็น้ำพริก
เจียว จบอืม
น้ำพริกไอ้เขาเรียกอะไรนะน้ำพริกเผาบ้านพี่หลินนะพริกเผาที่เป็นกระปุกน่ะ มันมันของไอ้นรสิงห์นะกินได้
อืม
อ๋ออันนั้นน่ะของนรกใช่ไหมเผ็ดแต่ว่าเผ็ดอยู่นะ
ไม่ พริกเผาอ่ะ
อืม หวานกินไม่ได้
ก็ไม่ต้องใส่เยอะสิใส่แค่พอแบบคือมันเอาน้ำปลาไปก็ไม่ได้ปลาร้าไปก็ไม่ได้ไงคือมันคือมันอยากกินอะไรเผ็ดๆอ่ะพี่เนื้อไหมเรา
เอาแบบผงๆไงดีละ
อืม
ก็เลยต้องเอาแบบนั้นถ้าเอา นรกงั้นก็เผ็ดเผ็ดเกิน
อ๋อไอ้นั่นกินพี่ชอบอยู่คลุกข้าว
เผ็ดเกินอันนั้นอ่ะ อืม
ของข้าวไปไหนแล้ววะ
อืม
อืม
มันอยู่ใกล้เกินใช่ไหม
ไม่น้องก็ทำมาแบบ ตะมุตะมิไงกล่องใจของมันไง
ไม่
อัดมาอย่างแน่นเลย
เออ มันอย่างนี้คือเรื่องของเรื่องที่ใส่แบบนี้เพราะว่ากิ๊บจะชอบใส่ข้าวประมาณสองหรือสามทัพพีก็คือกินรอบเดียวก็คือหมดถ้าเอากล่องลึกอย่างเงี้ยเราก็ยัดข้าวเยอะทีเนี้ยเนื้อไหม
อืม
ก็คือกินหมดก็คือหมดไงอยู่ที่ทำงานไม่ต้องร่ำรีบ
เผ็ดอยู่นะไอเนี่ยส้มตำอ่ะแต่อร่อยแซ่บแซ่บนัว
อืมเผ็ด เผ็ด อืม
อร่อยว่ะ อ๋อได้ feel มากเลยอย่าง
นะ
อ๋อใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องลงต้องรีบไม่ร้อนเกินไป
อืม
เดินกล้องหรือยังวะ
ไม่เย็น
อากาศวันนี้นะไม่หนาว
เออกำลังดีนะ
ตลาดอืม
อืม
ข้างบนอ่ะร้อนไปนั่งไม่ได้
ข้างบนน่ะมันจะมีลมแต่ว่า
มันไม่มีที่บังแดดไงเออไม่มีที่บังอืมต้นไม้บังมันโล่งไง
มันมีต้นไม้บัง
อืม
ฟินมากกินข้าวกับธรรมชาติ
อืม
อืม กินกับเพื่อน
ฟิน เห็นไหมอร่อยใช่ไหม
อืม
อืมอร่อย
รอบหน้าถ้ามาเก็บดอก
อร่อยเฉย
ถ้าไม่ติดไอ้ตรงที่ว่า เข้าป่าเก็บผลไม้นะเล็กพาพี่ไก่มานะ มาเก็บดอก
อืมมาเป็นบอก
อืม อืม มาตาม จี พี เอส
อาทิตย์หน้าไม่ว่างไงเพราะว่าติด
อืม
ไม่ได้
ทำงานพิเศษ
ต้องเดือนหนึ่ง
อาทิตย์หน้ายังไม่มา ดอกยังไม่มา
ดอกไม่มาเหรอ
อืม อืม
หมายถึงว่ามันก็มาแหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้ขึ้นสูงเท่าที่เรานี่เราก็มาเดินแค่ดึงดึงดึง
อืม แต่ดินดินที่นี่ดินสวยมากนะดินร่วน
ดินดำดินร่วน
อืม นึกถึงบ้านเราดินอย่างเงี้ย
อืม
ปลูกต้นไม้ กิ๊บไอ้ที่มันเป็นแบบว่าขุดๆเนี่ยมันมีตัวอะไรขุดไหมอะ
ตัวตุ่น
ตัว
บ้านนี้เขาเรียกอะไรวะ
ที่มันมันดำดินได้นะ
อือฮึ
อือหือ
นี่ไงอืม
อ๋อ
มันมันจะเหมือนกับหนู
ด้านหลังเหรอ
แต่มันแค่เป็นตุ่น
อืมแต่ตัวมันใหญ่
มันไม่ได้มันใช่แล้วมันจะหน้าสั้นกว่า
อ๋อ
มันจะไม่น่าเกลียดมันจะน่ารักหน้ามันจะแบบ
มีน่ารักด้วยเหรอ
อืม
อือหือ หนูอ่ะมันน่าเกลียดกว่าตุ่นนะพี่ตุ่นมันน่ารัก
ทำหน้าเหมือนกับตุ่นเลยคราวนี้
ไม่พูดถึงหนูไง
เขาเรียกอะไรมันเป็นสายพันธุ์เดียวกัน
นั่น
แต่ว่า มันเหมือนกับอะไรอ่ะ บ้านเราถ้าเปรียบกับ เป็นหมูไหมหมู แต่ว่าเป็นหมูคนละสายหมู
เหมือนตัวชะมดไหมคล้ายๆตัวชะมดไหม
ไม่ใช่ชะมดชะมดอีกแบบหนึ่ง
ตัวนั้นไหมอะที่ว่ามันชอบ
อุ้ยตายส้มตำถ้า
แต่มัน
โดนรถชนที่ ตามทางที่เราเห็นอะตัวเป็นขนๆตัวสีน้ำตาลอ่อนๆอะ
อันนั้นตัวเหม็น
อ๋อมีด้วยเหรอตัวสกัง
ก็ตัวสกังมันตัวลายๆใช่ไหม
อ๋อนึกว่ามีแต่แถวอเมริกา สวีเดนมีด้วยเหรอตัวสกัง
นี่ ที่ไปกับ รถบ้านแล้วก็
พี่ไม่ชอบเลยดิที่เขาที่เขาทำไอเนี้ยอย่าง
ไปกับไอเนี่ยบ่อยก็เลยรู้ว่า มันมีไง
อืม
เนี่ย
นอนฟังเสียงนะ
ใครไม่รู้ออกไอเดียปิดยากชิบหาย
เออเนี่ย เออปิดยาก อืมนั่นน่ะน้ำย่อย
อืม
เหมือนกับว่าเขาจะให้พันต้าไปเลยไหมหรือว่าอย่างนั้นนะสวยไหม
มันไอ้นี่ไง
ใช่มันจะได้สัตว์มันจะได้มากิน
สัตว์
เขาเห็นเขาบอกว่าสัตว์กินแล้วมันตายมันอยู่ในท้องเยอะ
อืม นั่น อืม
สัตว์ตายเพราะไอ้ฝาจุกเนี่ย
จริงๆกัน
บางทีเขาไม่รู้เขากินเข้าไปไง
อ๋อ
ก็เหมือนกับพลาสติกเขาก็กิน
มันแยก
ถุงพลาสติกเขาก็กิน
อืม
แล้วทีนี้มันมันก็คือเหมือนกับว่าเขาลดโลกร้อนด้วย
อ๋อ อ่าเข้าใจละสีเก็ตอิ
คือถ้าพัดก็คือเอาไปทั้งฝามันเลยพลาสติกเหมือนกัน
อืมเข้าใจละ
ไข่นี่เป็นยังไงก็ไม่รู้
ก็อร่อยนะ
ไข่หนาว
ทอดจนแบบว่าหนาวเลยอ่ะ
ไข่หนาว
ไข่หนาวค่ะ ไม่ใช่ไข่เจียว ไข่หนาว
อืมบรรยากาศดีนะแบบว่าได้ยินเสียงน้ำเป็นตา
อร่อยอ่ะ
อืม
นอนดี
นึกถึงไปทำ
กินข้าวได้เยอะด้วยนะ
อืมแซ่บมันเป็นแบบ
นึกถึงไปทำสปาไหมเสียงอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
พูดตายแล้วพูดถึงเรื่องสปานะเมื่อไหร่จะ อืมเนาะ อืมเนาะ
ไปไป <laughs> อืม
อันนี้กึ่นไก่ อันนี้ผัดแบบว่า
อืม
หวานอะน้ำน้ำตาลแค่หยอด เมื่อไรที่คุณใส่น้ำตาลทรายขาวเมื่อนั้นมันจะหวานแหลม
อันไหนใส่น้ำตาล อ๋อ
กลัวมันเค็มเกินไง ถ้าจะใส่แต่ไอเนี้ย
ที่ไม่ได้ใส่
อุ๊ย หก
แซ่บลืมผัว
นัวลืมสู สโลแกนประจำช่อง
เห็นไหมหน้ามดดำมันเห็นไหมที่กระเป๋า
มันเหมือนว่าจานกับข้าวมันไหลลง <chuckles> ไอ้เราก็ตามแบบ <chuckles>
อืมเพราะ เธอนั่งตรงนั้นเนี่ยเธอไหลตามกับข้าวไงกับข้าวมันยังอยู่ที่เดิมแหละแต่คนไหลตามมา
ใช่ อันนี้ก็ล็อก
<chuckles>
พี่น้องไม่ใช่แผ่นดินไหวนะ
แผ่นดินอันนี้แผ่นดินไหล
แผ่นดินไหลแผ่นดินสไลด์
ทางลาดชัน พี่รู้อยู่
ร้อนหัวล้านแล้วเนี่ย
เคยเคยเคยอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ย
อืม
ตอนสึนามิอะ
อืม
หืม
แต่ไม่ใช่อยู่เมืองไทยนะอยู่มาลดีฟ มันมันเหมือนที่เขาบอกแหละที่เมืองไทยที่เขาบอกว่าอยู่ดีๆเวียนหัวโคลงเคลงงั้น
เอาเขามา
อ่าฮะ
เป็นอย่างนั้นจริง
บางคนคิดว่าตัวเองไงเวียนหัวไงกินยาแก้เวียนหัวเฉย
ๆเออพี่เราคิดอย่างนั้นตอนแรกนั้นเราไม่ใช่คิดอย่างนั้น คิดว่าเพื่อนเพื่อนที่นอนด้วยมันดิ้น
เตียงมันไอเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเตียง
เออเตียงสองชั้นมันโยกแต่มันไม่ใช่แผ่นดินมันไหว
อืม อืม
อืม
อุ้ย
แล้วมันจะเวียนหัวด้วยนะ
อืม
วันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมนางซุ่มซ่ามซุ่มซ่าม จริงๆปกติคนบางคนนะซุ่มซ่าม
<chuckles>
<chuckles> ตัวเองอะพวกซุ่มซ่ามที่เป่งเลย
กลับกัน
ดูสิข้าวหก
นึกถึงอะไรนะ นึกถึงไอ้ ตอนที่เราไปเที่ยวเรือไหมแล้วเรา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 ลงเรือกลับมา
มันโคลงเคลงใช่ไหม
อ่าอ่า ของเพลง
นั่นแหละ ที่เขาบอกว่าเขายังมีอาการอยู่
เอาอิ่มเราบอกพลคน
หืม ข้าเผ็ดอยู่ ผักหยกก่อน
โอ้
ตายแล้วออกกล้องเลยนะอืมอะไรมันจะนัวขนาดนั้น
<laughs>
พี่เคยเป็นไหมแบบ เวลาเราเลอเหมือนกับว่าเราเผลออ้าปากพออ้าปากแล้วมันจะแบบ
มันออกนะ
ออกเองน่ะ เราไม่ได้แบบตั้งใจอะ
อืม
เคยไม่เคยได้ยังไงอ่ะ
อืม แต่สักพักนี่แหละเหมือนกัน
อร่อย
อืมตายน้องชอบพี่ดีใจกินเลย
อร่อยจะใส่เยอะๆเลย โอ้ยหกอีกแล้วฉัน
อืม
เกิดอะไรขึ้นหิวหรือไง
แต่ฝั่งนั้นนะมันไอยังเล็กอยู่นะทางนั้น
มีใส่นะ
อืม
มันจะมาแบบเป็นช่วงเป็นช่วงไง
ทำไมอ่ะ เออแต่ว่าทุกรอบนะถ้ามาตรงนั้นน่ะก็คือว่าทางนี้จะโตก่อนทางนั้นเนี่ย
ใช่ทางนี้แก่ทางนั้นกำลัง
ตรงนั้นมันเหนียวไง
ฮะ
ขึ้น
ตรงนั้นดินมันเหนียว
อ๋อ
เหนียวแล้วเป็นทราย ไม่ได้ร่วนเหมือนฝั่งนี้
อืม
อืมมันก็เลยขึ้นช้าไงพี่
อ๋อ
ถ้าดินเหนียวมันแน่นมันก็ขึ้นช้าไง อืมอร่อยพี่น้อง มามามาพี่น้อง เอ้ยแซ่บหลาย อืม หอนหัวล้าน
เริ่มหวนแล้ว ยังว่าเริ่มขยับขยายเปลี่ยนข้างเอียงข้างละ
ร้อนหัวล้านนะพี่ไก่
อืม
เอียงข้างเอียงอะไรไปละ แล้วก็จะขยับใส่ร่มละ
แม่นเธอก็ตั้งกล้องหันมาทางนี้แล้วเธอมานั่งฝั่งเนี้ย
ย้อนไง
ไม่ได้มันย้อนมองไม่เห็น
อ๋อย้อนแสง
อืม
อืม
เออน้องก็บอกอยู่ทำไมไม่จำนะ
อืม
อืม
อืมจัง อ๋ออันนี้นรกแมงดา อืมของห้าม
อืม พอซื้อมาแล้วใส่ตู้เย็นไปเลย เราบ่ได้เบิ่งแล้วมันเป็นหยังแบบบ่อายุก็ได้
เนี่ยพี่ซื้อมาเนี่ยก่อนจะขึ้นเครื่องอ่ะ แล้วก็ใส่กระเป๋าถือขึ้นเครื่องมาเลย
ถ้ามันขึ้นได้ไง
อันเล็กๆเนี่ยมันมันถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยทำ
โอเค พี่ๆจ๋าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อกินข้าวอิ่มแห้งแสบแห้งพี่น้องเอ้ยแสบลืมผัวนัวลืมสู่กินข้าวปลาพี่น้องโดนแล้วบ่ได้ฟินบ่ได้ feel จังซี่ ผู้ใดมักคลิปนี้ มักไลค์นี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องสาวไทยไกลบ้านในเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ เวลานี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า